ต้องคอยสังเกต การคอยสังเกตว่าขันธ์อะไรเกิดขึ้นขันธ์อะไรเกิดขึ้นอย่างไรเมื่อไรเท่าไรนี่ เป็นวิปัสสนาชั้นสูงสุดเป็นปัญญาชั้นสูงสุดเลย วิปัสสนาชั้นสูงสุดคือการ คอยกำหนดการเกิดดับแห่งขันธ์ แต่ยังไม่มากเท่ากับว่าแห่งอุปาทานขันธ์เดี๋ยวจะพูด เพียงแต่คุณรู้ว่า รูปขันธ์ เกิดหรือยังเกิดแล้วดับหรือยังเนี่ย เวทนาขันธ์เกิดหรือยัง สังขารขันธ์เกิดหรือยังอยู่เท่าไร สังขารขันธ์เกิดหรือยังอยู่เท่าไรวิญญาณขันธ์เกิดหรือยังเกิดแล้วอยู่เท่าไรนี่ นั่งคอยกำหนดอย่างนี้เป็นการศึกษาอย่างนี้นั่นคือทำวิปัสสนาชั้นสูงชั้นสูงเลย พอไปกำหนดเข้าที่นั่นจิตก็เป็นสมาธิเองแหละ คอยสังเกตกำหนดให้ดีเท่านั้นตั้งใจจะกำหนดเท่านั้นเป็นสมาธิพอที่จะกำหนดแล้วกำหนดไป ก็เป็นวิจารณาอ้าวนี่เกิดนี่ดับนี่เกิดนี่ดับนี่ รูปขันธ์เกิดนี่รูปขันธ์ดับนี่เวทนาขันธ์เกิดนี่เวทนาขันธ์ดับนี่สัญญาขันธ์เกิดสัญญาขันธ์ดับ สังขารขันธ์เกิดสังขารขันธ์ดับวิญญาณขันธ์เกิดวิญญาณขันธ์ดับ นี่รู้จักขันธ์ทั้งห้าขันธ์ทั้งห้า ตามธรรมดาที่เกิดอยู่ตามธรรมดา ที่นี่มันก็ มีลึกไปกว่านั้นอีกว่ามันเกิดขึ้นมาแล้ว มันมีความยึดถือโดยอุปาทานหรือไม่มีความโง่มีอวิชชา ทำให้เกิดยึดถือหมายมั่น ว่า ตาของกู ก็เกิดยึดถือรูปขันธ์เป็นของกู พอวิญญาณขันธ์เกิดขึ้นจากตากระทบรูปก็วิญญาณขันธ์เป็นตัวกูเป็นของกู พอเกิดเวทนาขันธ์ก็โอ้เวทนาขันธ์ของกู เป็นหรือเป็นตัวกูในบางที่ นี่พอสัญญาขันธ์โอ้กูนี่กูสำคัญมั่นหมายลงไปว่าอย่างนั้น ผู้สำคัญมั่นหมายอย่างนั้น นี่ยึดสัญญาขันธ์เป็นตัวตน คิดนึกจะทำอย่างไรเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นอ้าวก็มีตัวกูกูคิดนึกกูต้องการกูกระทำกูเอง ดิ้นรนขวนขวายนี่ยึดสังขารขันธ์ เป็นตัวตน ทั้งห้าขันธ์ มีส่วนที่ถูกหมายมั่นว่าเป็นตัวกูบ้างเป็นของกูบ้าง ถ้าอย่างนี้ไม่เรียกว่าขันธ์เฉยๆแต่เรียกว่าอุปาทานขันธ์